สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ก็ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็มีหลายๆคำถามที่ อ่าอยากจะถามแม่ค้าว่า มีผ้าทอราคาร้อยกว่าบาทไหมคะ ก็จะกจะจะขอตอบว่าผ้าทอที่เป็นผ้าทอมือจริงๆแล้วนะคะ เฉพาะค่าแรงร้อยกว่าบาทก็ยังไม่พอแล้วนะคะ คือถ้าอยากจะได้ผ้าที่มีคุณภาพผ้าทอมือจริงๆ ราคามันย่อมสูงนะคะ เฉพาะค่าแรงกับวัตถุดิบมันก็ไปแล้วนะคะอ่าแล้วยิ่งมาต่อเชิงนะคะ มันก็ราคาก็ขึ้นพันกว่าบาทนี่คือว่าถูกที่สุดแล้วนะคะ แต่สำหรับงานที่เป็นงานมือที่เป็นขนเม่นจริงๆเนี่ย ราคามันก็ย่อมเป็นจะหลายพันนะคะ เพราะว่าใช้เวลาทำนานมากค่ะ ทีนี้อันนี้คือราคาเบาที่สุดแล้วสำหรับซิ่นตีนจกนะคะ เพราะว่าซิ่นตีนจกของเราเนี่ยไอตัวซิ่นนะคะ เป็นงานทอมือล้วนๆเลย แล้วก็เชิงก็เป็นงานมือนะคะ แต่ไม่ใช่งานขนเม่น เป็นงานทอมือที่เราอ่าเขาเรียกว่าทำลายผ้าก่อนที่จะทอ เพราะฉะนั้นลายผ้าตรงนี้ก็จะเป็นงานทอมือนะคะ แต่ไม่ใช่งานจกมือล้วงลายนะคะ งานล้วงลายก็คือเป็นแบบนี้ งานล้วงลายนะคะ ก็ ก็ ทำความเข้าใจกันนะคะว่าราคาร้อยกว่าบาทแบบนี้ไม่มีนะคะ เว้นแต่เป็นผ้าพิมพ์ลายที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ คือที่ขายในเฟซในเพจ มันเป็นผ้าพิมพ์ลาย ผ้าพิมพ์ลายก็คือการพิมพ์ พิมพ์นะคะ พิมพ์แบบเป็นลายแบบซิ่นตีนจกนี่เลย เวลาลงเฟซลงอะไรเนี่ย ก็จะมองไม่รู้เลยนะคะ แต่เวลาของจริงเนี่ย ของเราเนี่ยมันเป็นงานทอมือ มันก็จะมีความนูนของเส้นด้าย นะคะ มันมีความนูนของเส้นด้าย ไม่ใช่สี ไม่ใช่พิมพ์นะคะ เพราะฉะนั้นงานทอมือย่อมมีราคานะคะ เพราะว่าค่าแรง เราก็ต้องจ่ายนะคะ แต่ถ้างานพิมพ์ลายนี่คือ งานทอโรงงานนะคะ มันต่างกันค่ะ ราคาก็จะต่างกัน คุณภาพยิ่งต่างกันลิบลับเลยนะคะ ก็เรามาดูคลิปนี้นะคะ ไปกันไวๆนะคะ มีหลายผืนนะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ราคาเดียวนะคะ ในในเก้าผืนสิบผืนนี่นะคะ ก็เป็นงานทอมือล้วนๆนะคะ แข็งแรงนะคะ ถ้างานทอโรงงานนี่มันจะมีความ นุ่มเบา และคือความเส้นด้ายมันจะไม่ ไม่แน่นนะคะ งานทอมือนี่เราลงเครื่องยังได้เลยนะคะ ไม่เละนะคะ แต่ว่าเราต้องรักษาตรงลายนี้ไว้หน่อย ทอเอ้ยซักมือดีกว่านะคะ ผืนแรกนะคะ ผืนแรก จะไปกันไวๆนะคะ เป็นซิ่นตะว้าสีม่วง ดอกมะเขือนะคะ ต่อเชิงตีนจกสีแดงนะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ มันมีหลายผืนนะคะ วันนี้ไปกันไวๆนะคะ อันนี้ก็เป็นซิ่นลายตะวะสีกะปินะคะ สีกะปิสวยๆนะคะ ซิ่นลายตะวะสีกะปินะคะ ต่อด้วยเชิงสีแดงนะคะ สวยงามค่ะ เป็นสไตล์หาดเสี้ยวนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นสีม่วงคราม ม่วงครามนะคะ ม่วงออกโทนคราม ม่วงอมฟ้านะคะ นี่นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ทุกผืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ทุกผืน อันนี้จะเป็นผ้ามุกนะคะ ผ้ามุกสุโขทัย การยกดอกก็จะเป็นลายไข่มุกนี่นะคะ ก็ต่อเชิง อ่า ต่อเชิงตีนจกนะคะ สวยๆค่ะ ราคาเดียวกันนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ อีกอันนึงเป็นผ้ามุกตาใหญ่สีดำนะคะ ต่อเชิง ที่เข้ากันได้ดีนะคะ มุกตาใหญ่สีดำนะคะ เป็นผ้ามุก ผ้าทอมือทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ราคาเดียวค่ะ อันนี้เป็นซิ่นเข็นนะคะ อันนี้เป็นซิ่นเข็น ซิ่นเข็นงานทอมือนะคะ เข็นลายก็จะเป็นริ้วๆนะคะ สีขาวดำนะคะ ซิ่นเข็นนะคะ สีขาวดำค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ทอมือทุกผืนนะคะ รับรองนะคะ ทอมือทุกผืนนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นลายตะวะสีงาช้าง ต่อด้วยเชิงนะคะ สีแดงอย่างนี้นะคะ สวยๆงามๆนะคะ ขายดีนะคะ สีนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ อันนี้จะเป็นสีโอวัลตินนะคะ สีโอวัลตินนะคะ สวยๆ ต่อเชิง สีโอวัลตินนะคะ สวยงามค่ะ เชิงก็สวยเรียบร้อยนะคะ สีโอวัลตินนะคะ ตัวนี้จะเป็นซิ่นเข็นนะคะ สีน้ำตาลทองนะคะ สีน้ำตาลทองซิ่นเข็นลายเข็นก็จะเป็นประมาณนี้ สีน้ำตาลทองนะคะ ต่อด้วยเชิงสีออกโทนทองนะคะ ซิ่นเข็นค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบนะคะ ผืนสุดท้ายแล้วค่ะ ผืนสุดท้ายสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็เชิงก็ประมาณนี้นะคะ สีเหลืองทอง นี่นะคะ เหลืองทองสวยๆนะคะ ซิ่นคุณภาพนะคะ ต้องเป็นงานทอมือนะคะ ทอมือยังไงก็ใช้ได้ตลอดนะคะ จ่ายแพงกว่านิดนึงนะคะ อันนี้เป็นผืนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะคุยกันว่าจ่ายแพงกว่ากันอีกนิดนึงได้ซิ่นทอมือนะคะ ซิ่นทอมือมันย่อมมีค่าแรงนะคะ ค่าแรงการทอมือนี่คือหนึ่งคนต่อหนึ่งผืนที่เขาทำนะคะ ก็จะมีราคานิดนึง ซิ่นทอมือราคาร้อยกว่าบาทไม่มีนะคะ เพราะว่าค่าแรงก็ไปแล้ว มากกว่าร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ ค่ะ ไงก็ทักทายกันมานะคะ ชอบผืนไหนก็ แอดไลน์กันมาก็ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ข้างล่าง แล้วก็ลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่าง แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สิบกว่าผืนนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ